ค่ะ
จ้วงเลยค่ะ
อุดหนุนน้องค่ะอุดหนุนน้อง
ยังไงคะไม่ไม่ไม่ถนัดเหรอคะ เลยตำเองเลย
ตำเองแม่อยากตำเองแม่โอ้ยเนี่ย
เลิศ
คือมีน้อยใส่น้อยมีมากใส่มากนะจ๊ะ
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายแซ่บหน่อยจ้า
ได้เลย ปูอยู่ไหนอะลูกใส่ปูสองตัวเด้อปูจืดไหมปูนาปูนา
โอ้ยปูนาด้วย
ปูนาดีกว่า
ปูนาขาเกนะ
เลิศ
อืม
ปูนาขาเกตัวใหญ่สมินีอุ้ยสับด้วยเลิศมากเลยลูก
ดูท่าหั่นซะก่อน
ต้องสับอย่างนี้
ใช่ใช่ค่ะ ไม่ขูดเลย
ใช่ ตำปลาร้าต้องหั่นเท่านั้น
สับสับเอา
ตะเคียเหลียงก็มีเหรอลูก
เขียนเลียงก็มีค่ะ เอาหน่วยใหม่ป่ะแม่ เออ เอาเลยหน่วยใหม่ ใส่ปูไปเลย
ใส่ปูสองตัวเลย
เอาเลยแม่
ทำไงจะให้คนซื้ออะแลกก็มาแลกก็มาอยากขายก็อยากขาย
นี่แหละสนุกสนานมากค่ะ ยายเพลงนะ
คอนเสิร์ตเป็นไงบ้างลูกช่วงนี้
พอมีอยู่ค่ะพอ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 ได้
เนาะ ต่างจังหวัดเลยปลาร้านี่รสไหนนะของหนูเองเหรอลูก
ใช่ค่ะ
หนูต้มเหรอ
ใช่แม่แม่เขาทำเองเลย
เออเลิศ
แบบแบบใส่เต็มได้เลยไม่เค็ม
ไม่เค็มเหรอไม่เค็มก็อีกหน่อย
ใช่ค่ะแม่เขาจะตวงครกหนึ่งต่อต่ออันหนึ่งได้เลย
อืม ไม่ขอนิดหน่อย
ส้มตำไหมคะ
ส้มตำค่ะ
สั่งได้ค่ะ
รับอะไรคะ รับอะไรคะ
โอ้ยน้ำลายไหล เห็นท่าขยโยกก็น้ำลายไหลแล้ว
ไหนอ่ะ มะนาว
ทำไมตำเหมือนกับแม่ค้าที่ตำเองล่ะ
พี่ดำเอง
นี่
แม่ใส่ทั้งลูกเลยนะ
ได้เลยค่ะ
หนูไม่มีมะกอกใช่ไหมลูก
ไม่มีเอาหามาไม่ทัน
โอเคแค่นี้ก็โอเค
ปกติแม่เขาจะเอามาใส่ฟรีซไว้
ดีไหมลูก ดีไหม
ใช่
ใครขายแม่ขาย
หลักๆ แม่ตำค่ะ แม่แม่จะตำเยอะกว่าหนูก็ช่วยได้อยู่
แม่ไม่มาเหรอ
มาค่ะแกไปไปห้องน้ำแวบๆไปห้องน้ำ
อันนี้ลูก
สั่งไปเลย
จะได้แซ่บๆวันเรากินกันได้นะแต่เรากินได้เด้อวันเด้อ
อืม
คนอื่นกินไม่ได้ช่างมันเด้อ
ค่ะ เอาอะไรเลย
โอ้ยเนาะ
กับตำข้าวโพดตำข้าวโพด
เดี๋ยวขอ น่าจะน้อยหน่อยนึง
ตำข้าวโพดเผ็ดไหมคะ
เผ็ดไหมคะ
ไม่เผ็ดมาก ไม่เผ็ดมาก แล้วก็ปูปลาร้าก็กลางๆนะคะ
เอาเผ็ดกลางเหรอจ๊ะ
ปูปลาร้าเปรี้ยวเค็มนะคะ
เผ็ดกลางอะ
ปูปลาร้าเปรี้ยวเค็ม
หนูตำเองเหรอลูก
ได้ค่ะหนูก็ตำได้
ใช่อร่อยแน่
น้ำยาใหญ่
โอ้อะไรนะคะ ไม่ไม่ค่ะ สั่งได้เลยค่ะ สั่งได้เลย
วันลองชิมดิ
ตำอะไรนะคะ
เอาจำกุ้ง
ตำกุ้งสดนะคะเผ็ดนะคะ พี่แพรวมาจดอันนี้
เอาช้อนนะช้อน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 
หยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย
มาเตรียมของ
แท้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 โอเคป่ะ
อืม
จบนะ พี่เอาไหม
ปลาร้าได้อีก
ปลาร้าได้อีกเหรอปลาร้าน้องไม่เค็มเหรอ
เอาข้าวโพดค่ะ
ปลาร้าหอมไม่เค็ม
ใส่ใส่ถ้วย
อืม
เดี๋ยวเค็มเกินไปเด้อ
แล้วก็ของคุณพี่เพื่อนเอาตำกุ้งสด
ไม่ไม่
ร้านแม่อยู่โซนเนี้ยโซนนี้แหละลูก แถวเนี้ยอีกสิบล้าน โดยประมาณ
ขอข้าวโพดหน่อยค่ะ ขอข้าวโพด
นั่น
เอาถุงมันอันนั้นใส่ขนม
ไหนน้องขออีกทีสิ
เอาเลย
จานอยู่ไหนลูก
หนุกหนาน
จานอยู่ไหนลูก
ค่ะก้มค่ะ
ขอขนมจีนด้วยได้ป่ะ
ใส่ ได้ค่ะ
อืม
เอาเลยแม่
แม่ใส่ขนมจีนเลยนะ
เต็มที่ไปเลย
แม่ขี้เกียจไปที่ลูก
จัดไปเลยค่ะ
แซบนัวแซบนัวเออ
เท่าไหร่ลูกสาวแม่อุดหนุนนะแม่ไม่
เอาเลยแม่
ไม่เอาฟรีไม่เอา
ห้าสิบบาทอะ
โอเค
ไม่ใช่
ชิว
เอาตั้งมาห้าสิบบาทวัน
สักครู่นะคะ
ทำไมเขาไม่
เดี๋ยวนะคะ
พี่ไฮเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ้าวทำไมตัวจริงเหรอ
อุ้ยตัวจริงสวย
ทีวี
ทีวีมัน
นะ
โกหกนะคะ
หลอก
ไม่ไม่
ตัวจริงตัวจริงสวยกว่าสวยกว่าในทีวี
เพิ่งจะดูคลิปนางวันก่อนที่นางใส่
รูดซิป
อีกอ่ะ
รองเท้าเข้าบ้านอ่ะ
ให้พี่หน่อย
ใช่ค่ะ
ดึงซิปให้พี่หน่อย
ส้นเข็มอะค่ะ
ใคร
ดึงลงเหรอคะ
ส้นเข็มใส่เข้าบ้านด้วยเหรอ
ไม่ใส่เดินเขา บอกว่าเพิ่งถึงบ้านแล้วก็เดินแบบช้าๆ
thank you
แล้วก็ ไปถอดหน้าประตูอะรู้สึกว่าจะสีเหลืองหรือสีแดงอะนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อ
อ่ะที่รัก
โอ้ยค่ะและวันเป็นสวยกว่าในทีวี
หนูคนเรานะพอขายของอะมีคนอุดหนุนนิดๆหน่อยๆเราก็ชื่นใจลูก
ขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะสนุกมาดีกว่า
สวยตัวจริงจำไม่ได้
ดี
นอนอยู่บ้าน
เลยอ่ะ
จังเลยเห็นหนูทำงานหนูชอบจังเลยอะ
อยู่บ้านมัน
หนูมาเหอะมาทุก
ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
ใช่
ทีวีมัน
ใช่ที่คุณพูดมาถูก
ตำตำ
อารมณ์เสียเนาะ
นะ
อ่ะวานจบแล้วอ่ะไปให้ตังค์น้องยัง
อือหือ อือหือ ให้แล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่
เอาขนมจีนอีกนิดไหมวัน
อื
เอาเลยหยิบแม่หยิบเลย
ไปไป
ตาข้าวโพด
ม
ข้างล่างกูก็ติดเดียวเอง
อือหือ
แม่สั่งเลยสั่งร้านแม่ดิ จ้ะไปไปสั่งร้านแม่
แม่ดีกว่านะคะ
เออ มาหนูถือให้มา
ตำข้าวโพ
แม่จะล้างมือตรงไหนได้แม่ยากแล้ว
ด ข้าวโพด อ่า
มีที่ล้างมือไหมลูก
พี่แพลวเอาน้ำให้ให้แม่ล้างมือหน่อย
เอาถอด ถอดหน้ากาก